บันทึกลุงขี้เล่าหน้าที่ สิบแปด ใครไม่แหกลุงจะแหก Hot Wheels GTR R สามสิบสอง Pack Treasure Hunt และ Legend Tour ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับสำหรับการรีวิวรถเหล็ก GTR จากค่าย Hot Wheels คือเมื่อสักปีที่แล้วเนี่ยลุงได้แพ็คแพ็คนี้มานะครับก็เป็น Skyline GTR R สามสิบสอง จากแพ็ค Legend Tour นะครับซึ่งจริงๆแล้วว่าก่อนหน้านั้นอ่ะเออคือลุงอ่ะเคยเห็นตัว Skyline GTR R สามสิบสอง หน้าตาแบบนี้นะแต่ว่าเป็นคันสีส้ม ก็แพ็คนั้นจะอยู่ในแพ็ค Treasure Hunt แต่ว่าปีที่แล้วว่าลุงซื้อไม่ทัน จริงๆแล้วซื้อทันแหละเอาใส่ไว้แล้วก็ย่ามใจเกินไปสุดท้ายไปซื้ออีกทีก็หมดแล้ว จนเมื่อเดือนที่แล้วครับ เดือนมกราปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยลุงก็มีโอกาสได้มันมาอยู่ในกล่องนี้นะครับยังอยู่ในกล่องอยู่เลยก็เดี๋ยวเราจะมาก็เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันแล้วเดี๋ยวดูรถไปพร้อมกันเลย อ่าก็แหกแพ็คเรียบร้อยนะครับ และอันนี้ก็เป็น Skyline GTR R สามสิบสอง หรือเปล่าวะ อาร์ สามสิบสอง นะครับ จากแพ็ค Treasure Hunt นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวแพ็คกันก่อนนะ เดี๋ยวเราดูกันที่ตัวนี้กันก่อนแล้วกัน จริงๆแล้วตัวเนี้ยถ้าดูเนี่ยมันก็คือเป็นแพ็คปัจจุบันแหละ ถ้าเราไปดูแพ็คแบบนี้ไปเดินตามร้านสะดวกซื้อเราก็จะเจอรถแพ็ค Hot Wheels หน้าตาประมาณนี้ก็คือมีโลโก้ Hot Wheels ใหญ่ๆพื้นหลังแพ็คสีฟ้ามีโลโก้รถอยู่ตรงนี้ เป็นแพ็คที่เราค่อนข้างจะคุ้นเคยนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นแพ็คเท่าที่หาข้อมูลนะแพ็ค Treasure Hunt อันเนี้ยเป็นแพ็คที่ค่อนข้างเก่าแล้วก็คือเป็นแพ็คเท่าที่หาข้อมูลเป็นแพ็ค Treasure Hunt ของปี สองพันเจ็ด นะครับ สองพันเจ็ด ก็คือ สิบหก ปีที่แล้วเลยอ่ะ สิบหก ปีที่แล้ว ถ้าแพ็คนี้เป็นคนก็คือเออเป็นเด็กเป็นเด็กเป็นเด็กมัธยมปลายแล้วนะครับแล้วก็ที่เห็นนะเราจะเห็นเลขสองทับสิบสอง ตรงนี้ก็คืออันเนี้ย Treasure Hunt เนี่ยมันเป็นเหมือนลักษณะเป็นเซตนะครับมีทั้งหมด สิบสอง คัน อันเนี้ยเป็นคันที่สองจาก สิบสอง เนาะเดี๋ยวลุงจะพยายามหารูปแล้วเดี๋ยวมา insert รูปให้ดูนะครับว่า สิบสอง คันมันมีอะไรบ้าง ด้านหลังแพ็คก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับด้านหลังแพ็คอันนี้มีรูปหีบสมบัติส่วนด้านหลังแพ็คอันนี้ก็มีรูปเป็นเหมือน elevation ของตัวรถ Skyline GTR R สามสิบสอง เนาะ ลักษณะของแพ็คก็จะเป็นลักษณะแพ็คเล็กนะลักษณะแพ็คเล็กแพ็คก็จะลักษณะใกล้เคียงกันแค่ว่าตัวรูปร่างหน้าตาแพ็คจะค่อนข้างแตกต่างกันเนาะ ส่วน อาร์ สามสิบสอง คันสีม่วงจากแพ็ค Legend Tour ปี สองพันยี่สิบสอง เท่าที่หาข้อมูลมานะครับแพ็คนี้เป็นแพ็ค Exclusive ในงาน Hot Wheels Legend Tour ปี สองพันยี่สิบสอง Presented by Mobil วัน ซึ่งเป็นงานอีเวนต์ทัวร์ที่มีการจัดขึ้นจริงๆนะในพื้นที่ทั่วทั้งสหรัฐอเมริกาโดยจะมีผู้ร่วมงานเนี่ยเอารถเจ๋งๆที่แต่งแบบจัดหนักจัดเต็มมาโชว์กันแล้วก็เท่าที่ผมเข้าใจอ่ะมันก็จะมีการเหมือนกับมีการคัดเลือกผู้ที่เข้ารอบจากแต่ละพื้นที่ที่จัดงานไม่ว่าจะเป็นลอสแอนเจลิสเท็กซัสอาริโซนาจริงๆแล้วมีหลายพื้นที่มากกว่านี้นะครับโดยเอาผู้เข้ารอบเนี่ยมาเหมือนตัดสินกันในรอบ final อีกครั้งหนึ่งซึ่งคันที่เป็น final winner ของ งาน Hot Wheels Legend Tour ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยคือรถที่ชื่อว่า Texas Tooth นะครับซึ่งเป็นรถเนี่ยที่ modify มาจากพื้นฐานรถกระบะขนาดเล็ก Autozam Scrum หรือว่าที่รู้จักกันในภายหลังว่า Mazda Scrum นะครับ อ่าก็นอกเรื่องไปสักไกลก็เดี๋ยวเรากลับมาที่รีวิวตัวรถทั้งสองแพ็คนี้เลยก็เดี๋ยวเราจะแหกแพ็คนะครับแล้วเดี๋ยวเอารถออกมาดูกันเท่าที่เห็นจากตัวรถเนี่ย ดูเหมือนกันนะ อาจจะต่างกันในรายละเอียดล้อลงล้อเนี่ยเท่าที่เห็นจากนอกแพ็คเดี๋ยวเรามาแหกแพ็คแล้วเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะครับ อ่าก็แกะออกมาได้แล้วโหคันสีม่วงนี่แกะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับถ้าจะแกะแพ็คให้ออกมาดีๆให้แพ็คนี่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะเพราะว่าตัวรถเนี่ยมันมีถาดรองอยู่และถาดเนี่ยมันจะจะติดเนาะ ซึ่งเป็นอะไรที่ผมว่าก็แตกต่างนะแตกต่างจากรถ Hot Wheels ตัวแพ็คปกติทั่วไปที่เราหาซื้อได้ตามร้านทั่วไปอะไรพวกนี้ แต่ว่าก็จะจะว่าไปก็อันนี้มันเป็น Exclusive นะมันก็ควรจะพิเศษอะไรนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวรถนะครับจริงๆแล้วว่าตัวโครงสร้างรถอะถ้าจับดูเนี่ยตอนแรกผมคิดว่ามันจะทำอยู่บนพื้นฐานโครงสร้างเดียวกันนะเดี๋ยวโครงสร้างก็ดูอาจจะเหมือนกันแหละแต่น้ำหนักอะแตกต่างกันชัดเจนนะครับตัว Treasure Hunt น้ำหนักเบากว่าชัดเจนนะเบากว่าค่อนข้างเยอะเลยด้วย อ่าเดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักกันอีกทีนึงแล้วก็สำหรับตัว ตัวจากแพ็ค Legend Tour เนี่ยอันนี้ก็น้ำหนักก็เยอะกว่าจะเป็นในเรื่องในเรื่องของส่วนของล้อเลยมั้งเพราะเห็นเนี่ยเห็นด้วยว่าเป็นล้อยางแต่อันนี้เป็นล้อพลาสติกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดของแต่ละส่วนเลยดีกว่า ตัวโครงสร้างรถอะก็เอออันนี้ไม่ต้องพูดถึงเราเป็นโครงสร้างโลหะอยู่แล้วนะครับตัวกระจกรถเนี่ยเป็นกระจกรถใสเนาะ ลักษณะตัวโครงสร้างกระจกอะเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยนะครับตัวโครงสร้างกระจกกระจกหน้า กระจกข้างกระจกหลังอะไรเงี้ยอ่าหลังอาจจะเห็นนิดนึงว่ามันมีมีในส่วนของกราฟิกคำว่านิสสันกับมีกับไม่มีนะครับ ด้านนี้ก็รายละเอียดก็ก็เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็มาในส่วนของตัวล้อเมื่อกี้พูดไปแล้วแหละตัวแท็ก Treasure Hunt คันสีส้มข้างบนเนี่ยเนี่ยล้อเป็นล้อพลาสติก เหมือนล้อแม็กพลาสติกห้าก้านนะครับส่วนข้างล่างอาจจะเป็นล้อยางแม็กพลาสติกหกก้านนะครับ ในรายละเอียดในส่วนของตัวท้องรถครับ ตัว Treasure Hunt น่ะ ก็จะเป็นท้องตัวพลาสติกสีเทานะครับ รายละเอียดก็จะมีเขียนคำว่า Nissan Skyline Hot Wheels แล้วก็อ่าอันนี้น่าจะเป็น Made in Malaysia นะครับ มีเขียนคศด้วยปี สองพันหนึ่ง นะครับ ส่วนตัวด้านล่างเนี่ยตัวแพ็คจากแพ็ค Legend Tour เนี่ยท้องจะเป็นพลาสติกสีดำรายละเอียดอะตัวปั๊มเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ ตัวปั๊มตัวที่เป็นโครงสร้างใต้ท้องรถนะเหมือนกันนะครับ แต่รายละเอียดจะมีเขียนคำว่า Nissan Skyline GT-R R สามสิบสอง ปี สองพันสอง เหรอ แล้วก็ปี สองพันสิบห้า เออ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคศนี่สื่อสารต้องการจะสื่อว่าอะไรนะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นคำว่า made in Malaysia นะครับ ก็ made in Malaysia ทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวมาดูใน รายละเอียดของตัวส่วนด้านหน้ารถนะครับ ดูตั้งแต่ฝากระโปรงเลย ฝากระโปรงโครงสร้างเหมือนกันเลยนะครับ เป็นฝากระโปรงสีดำเหมือนกันด้วยนะครับ ต่างกันตรงที่ ด้านบนเนี่ยมันลักษณะของที่เป็น hood เรียกว่า hood ว่า hood ระบายอากาศเนี่ย ของ Treasure Hunt เนี่ยจะเป็นลักษณะของมีการทำสีสีม่วงเอ้ยไม่สีม่วง สีส้มเข้าไปด้วยนะครับ ในส่วนของตัวช่องตะแกรง แต่ว่าของ Pack Legend Tour เนี่ยจะทำสีดำไปทั้งหมดเลยนะครับ ตัวคลิปล็อกฝากระโปรงนะครับ ก็เป็นทำสีเป็นสีเทาเหมือนกันทั้งคู่นะครับ ตัวหน้ารถเนี่ยเรียกได้ว่าเหมือนกันเลยนะครับ ก็เป็นหน้ารถก็เป็นไฟหน้าเป็นทำสีทำสีแบบสีเดียวเลยนะ ไม่มีการเขียนไฟหน้านะครับทำสีเป็นลักษณะเหมือนสี ออกขาวออกเงินเงินนิดนึง ไฟเลี้ยวก็ทำสีเป็นสีส้มนะครับ กระจังหน้าก็เป็นสีของใครของมันนะครับ สีส้มกับสีม่วงนะครับ ส่วนด้านล่างนี่โอ้เหมือนกันเลยนะเหมือนกันเลยนะครับ ก็ในส่วนของช่องดักลมใต้ใต้ใต้กระจังหน้าเนี่ยก็จะเป็นส่วนเกี่ยวไม่เป็นส่วนต่อเนื่องมาจากพลาสติกใต้ท้องรถนะครับ ตัว แพ็ค Treasure Hunt นะก็จะเป็นสีเทานะครับ ในส่วนของแพ็ค Legend Tour เนี่ยก็จะเป็นสีดำด้านข้างรถอะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดด้านข้างรถอะกราฟิกผมบอกเลยว่ามันเหมือนกันนะเหมือนกันเลย ประตูเนี่ยเปิดไม่ได้ด้วยนะครับ ประตูเปิดไม่ได้ไม่มีกระจกมองข้างเนาะ รายละเอียดโครงสร้างอะเหมือนกันนะครับ ตัวกราฟิกก็เหมือนกันนะผมว่าเหมือนเหมือนกันนะใช่ไหม รายละเอียดของกราฟิกที่อยู่บนสเกิร์ต แตกต่างกันนะ อันนี้แตกต่างกันแต่อ่านไม่ค่อยออกอะด้วยความที่เออมันค่อนข้างเบลอพอสมควร <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่กล้องผมเบลอนะ ตัวสกรีนที่อยู่บนสเกิร์ตอะเออ เหมือนรายละเอียดอะอ่ารายละเอียดบนสเกิร์ตต่างกันจริงด้วยนะ ต่างกัน แต่ตัวของคันสีส้มเนี่ย อันนี้ผมอ่านไม่ค่อยออกอะมีอยู่ สามสี่ อย่างนะครับ ส่วนในแพ็คของ Legend Tour เนี่ยตัวตัวสกรีนกราฟิกอะค่อนข้างชัดเจนนะครับ มีอยู่สี่ตัว มีอยู่สี่อย่าง เออ แต่ก็อ่านยากเหมือนกัน ส่วนในส่วนของล้อเมื่อกี้มีบอกไปแล้วนะครับ ส่วนของล้อเนี่ยข้างบนก็เป็นล้อพลาสติกแม็กสีเงินพลาสติกห้าก้าน ส่วนข้างล่างในส่วนของ Legend Tour เนี่ย อันนี้ก็คือเป็นล้อยางตัวแม็กพลาสติกหกก้านโหแม็กนี้เราคุ้นเคยนะ Hot Wheels นี่reuse บ่อยมาก ในส่วนของท้ายรถจริงๆแล้วอ่ะถ้าดู ดูหน้าดูข้างมาแล้วอ่ะผมว่าท้ายรถก็ไม่เหลือละเหมือนกันนะครับ ตัว Legend Tour กับตัว Treasure Hunt นะครับ ตัวสปอยเลอร์ก็เป็น โลหะนะ เหมือน die-cast ออกมาเป็นโลหะชิ้นเดียวกับตัวฝากระโปรงหลังไปเลย ทั้งอุ๊ยแต่ว่า ของ Treasure Hunt เป็นพลาสติกว่ะเป็นพลาสติกแยกส่วน แล้วมาเหมือนมาประกอบเนี่ยเห็นเห็นการกึกกักกึกกักของมันเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะเพราะว่าเป็นพลาสติกแยกส่วนแล้วมาต่อกับ ตัวฝากระโปรงอีกทีหนึ่งแต่ว่าของ Legend Tour เนี่ยก็ขยับไม่ได้เห็นว่ามันขยับไม่ได้เลยโครงสร้างหน้าตาคล้ายๆกันนะแต่ว่าเออวัสดุไม่เหมือนกันในส่วนของไฟท้ายก็เป็นงานทำสีเหมือนกันไฟท้ายสีแดงนะครับมีรายละเอียดกราฟิกคำว่า Skyline โลโก้ จี ที อาร์ โลโก้ Nissan นะครับไม่มีไม่มีรายละเอียดในส่วนของป้ายทะเบียนแล้วก็ส่วนของกันชนด้านล่างอันนี้เหมือนกันเลยแค่ว่าต่างกันแค่ตัวสีของตัวรถของแต่ละปีเท่านั้นเองเดี๋ยวมาดูรายละเอียดของหลังคารถนี้หลังคารถไม่มีอะไรวะหลังคารถก็สีของใครของมันนะของ Treasure Hunt ก็จะเป็นหลังคาสีส้มนะครับในส่วนของ Legend Tour เนี่ยก็จะเป็นหลังคาสีม่วงต่างกันตรงกระจกด้านหลังเองอ่ะด้านหลังของ Treasure Hunt จะมีสกรีนโลโก้นิสสันอยู่นะครับแต่ว่าของ Legend Tour จะไม่มีนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาลองชั่งน้ำหนักของตัวรถดูนะครับว่ารถหนักเท่าไหร่ต่างกันไหมคันสีม่วงที่เป็นจากแพ็ค Legend Tour เนี่ยจะหนักกว่าแพ็ค Treasure Hunt เท่าไหร่เดี๋ยวเราจะมาชั่งตัว Legend Tour ก่อนนะครับคันสีม่วงเนี่ยน้ำหนักควรจะหนักกว่าอย่างชัดเจนแน่นอน น้ำหนักตัว Legend Tour เนี่ยโอ้เห็นไหม น้ำหนักคือสามสิบแปดเดี๋ยวก่อนนะ เออจำไงให้เห็นอ่ะน่าจะพอเห็นตัวเลขอยู่คร่าวๆแสงมันสว่างแล้ว อ่าน้ำหนักตัว Legend Tour หนักอยู่ที่ สามสิบ แปดจุดเจ็ด กรัมนะครับ เดี๋ยวมาดูของ Treasure Hunt ว่าเบากว่าเท่าไหร่ เฮ้ยเบากว่าไม่เยอะ สองกรัม เมื่อกี้ สามสิบแปดจุดเจ็ด ใช่ไหมนี่ สามสิบหกจุดเจ็ด ก็คือเบากว่า สอง กรัม ผมว่าก็จะเป็นเบากว่าในลักษณะของตัวน้ำหนักของตัวล้อนี่แหละ อันนึงเป็นล้อยางอีกอันนึงเป็นล้อพลาสติกก็เลยทำให้น้ำหนักรถต่างกัน สองกรัมนี่โอ้โหมันรู้สึกได้เลยนะ รู้สึกได้เลยตอนแกะแพ็คออกมาแล้วจับครั้งแรกเนี่ยผมรู้สึกว่ามันน้ำหนักต่างกันชัดเจนเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการไถล ปกติล้อพลาสติกอ่ะต้องไถลดีกว่าอยู่แล้วแหละ เดี๋ยวมาดูล้อยางล้อยางผมว่าคาดว่ามันน่าจะฝืดๆกว่านิดนึงไหม เออ ก็พอสมควรนะ ถ้าดูเนี่ย ก็ล้อยางก็อาจจะฝืดกว่าเล็กน้อยนะครับการไถลก็อาจจะ ไม่ดีเท่าตัวล้อพลาสติกของตัว Treasure Hunt อันนี้แบบปรืด อ่ะ ดูอีกที มันจะมีจังหวะปึ๊ดๆนิดหนึ่งนะสำหรับการไถลที่แตกต่างกันระหว่างตัว Pack Treasure Hunt และก็ Legend Tour ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวรถเหล็ก Hot Wheels Skyline จี ที อาร์ อาร์ สามสิบสอง Pack Treasure Hunt และ Legend Tour สำหรับนักสะสมอาจจะรู้ว่าเออแพ็ครถเหล็กคู่นี้ราคาค่อยๆไต่ระดับสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ราคาที่ราคาที่ลุงได้มาคัน Treasure Hunt เนี่ยก็ หนึ่งพัน บาทแล้ว ส่วนคันสีม่วงตัวที่เป็น Legend Tour เนี่ยอ่าตอนได้มากลางปีที่แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทแล้ว ตอนนี้ไม่รู้มันเท่าไหร่นะครับ แล้วการแหกแพ็คอ่ะมันเป็นเรื่องของมันก็เป็นเรื่องน่าเสียดายแหละเออสำหรับสมรู้ว่าแล้วมันเป็นเรื่องน่าเสียดายเพราะว่าแหกว่าแหกปุ๊บราคาก็จะตกปั๊บอ่ะสมมติว่าสองคันนี้ราคา หนึ่งพัน บาทเท่ากันแหกปุ๊บเนี่ยตอนนี้ราคาสองคันนี้ถ้าไปขายถ้าจะเอากลับไป resale ไปขายใหม่อ่ะตอนนี้ราคาก็อาจจะอยู่ประมาณสักแปดร้อยบาทหายไปละเจ็ดหรือแปดร้อยบาท สองสามร้อยบาทหายไปแล้วแน่นอนนะครับ แต่ถามว่าเออลุงก็ไม่ได้คิดว่าจะไปขายใครไงเอาเข้าจริงๆนะฮะแล้วก็ถ้าเก็บดีๆอ่ะแหกแพ็คดีๆอย่างที่เมื่อกี้ลุงพยายามจะกรีดเนาะแหกแพ็คดีๆแล้วก็เราก็สามารถที่จะเก็บรถกลับเข้าไปได้ ก็ถ้าแหกแพ็คดีๆอ่ะเราก็สามารถเก็บรถเข้าไปอยู่ในแพ็คได้เหมือนเดิมเนี่ยเนี่ยสภาพก็ดูเหมือนไม่ต่างอะไรกับตอนที่ก่อนที่เราจะกรีดแพ็คใช่ไหมแล้วก็ เอามาใส่ไอตัว protector ที่เป็นพลาสติก แค่นี้เราก็สามารถเก็บรักษาได้เหมือนเดิมแล้วนะครับแล้วก็นานๆทีก็อาจจะเอาเอารถออกมาไถสักทีสองทีสุดท้ายนี้สำหรับบันทึกลุงขี้เล่าหน้าที่สิบแปดใครไม่แหกลุงจะแหกกับ Hot Wheels GT-R R สามสิบสอง Pack Treasure Hunt และ Legend Tour ถ้ามีข้อมูลหรือคำพูดอะไรที่ผิดพลาดไปอ่ะลุงก็ต้องขอโทษมาด้วยนะที่ตรงนี้นะครับจนกว่าจะพบกันใหม่กับ Mystic Grocery บันทึกรถเหล็กกับลุงร้านชำสวัสดีครับ